ได้คนแสดงแทนแล้วหลังอ๋อมเข้ารักษาตัวนานเป็นเดือน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆส่งความห่วงใยมาอย่างล้นหลามเลยถึงกระแสข่าวสุขภาพของพระเอกหนุ่มคุณอ๋อมอรรคพันธ์ที่ต้องเบรกงานแสดงเพื่อเข้ารับการรักษาตัวแล้วก็จะได้มีเวลาดูแลสุขภาพให้แข็งแรงก่อนที่จะกลับมาลุยงานแสดงต่ออีกครั้งในส่วนงานละครที่กำลัง on air อย่างเรื่องสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3จากทางช่อง 7 HD ที่มีฉากที่ต้องถ่ายทำเพิ่มเติมซึ่งหนุ่มอ๋อมรับบทเป็นราชันเกษตรกรฐานะดีที่ฉากหลังนั้นเป็นเสือเดชจอมโจรคุณธรรมปล้นคนเลวช่วยคนตกทุกข์ได้ยากก็ได้ส่งไม้ต่อให้กับพระเอกรุ่นน้องอย่างบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหมมาแสดงเป็นนักแสดงรับเชิญพิเศษกับบทราชันแห่งดงพญาเย็นขณะที่ละครพีเรียดดังในตำนานอย่างรอยรักรอยบาปของค่ายดาราวิดีโอที่หนุ่มอ๋อมเพิ่ง fitting ไปล่าสุดก็ลงตัวที่คุณฟลุ๊กเกริกพลมารับบทเป็นพระยาวิสุทธิ์คนใหม่แล้วก็เตรียมเดินหน้าถ่ายทำต่อทันทีนั่นเองละค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ